โอ้แมวเหมียวแก๊งแพนด้าไปไหนไปด้วยกันหมดเลยไม่ยอมห่างกันเลยเหรอลูก ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ดิ มาแค่สี่ นั่นนะไม่ใช่แพนด้านั่นดำขาว หนุ่มหล่อดำขาว <laughs> มาเล่นในการข้างหลังนี้เลย เล่นในการข้างหลังนี้เลยเอาข้างหลังนี่อากาศดี อากาศดีหลวงปู่เก็บกวาดต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ ออกไปบ้างแล้ว <laughs> ออกไปบ้างแล้วเนาะ ใครนำทีมมาพี่บุญชอบเหรอ <laughs> พี่บุญชอบนำทีมมาตรงนี้เลย พี่บุญชอบนำทีมมา อันนี้ชื่ออะไรนะจำนะ นี่ชุดนี้ชุดแปดหนุ่มแปดสหาย ชุดแปดสหายมาด้วยกัน แปดสหายไม่ได้จำชื่อ ไม่ได้ใส่ชื่อชื่ออะไรบ้างไม่รู้ หลากหลายมากมายครับ อ่ะเมียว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  <laughs> อยู่กันตรงนี้ ตอนนี้ใบไม้ก็ร่วงโรยลงไปแล้ว กำลังออกใบใหม่แล้ว แล้วออกใบใหม่ ออกยอดใหม่ใบใหม่ออกดอก ออกดอกสวนสักออกดอกออกใบใหม่ อย่างนี้ ก็ <coughs> ถ่ายบรรยากาศที่ น้องๆเหมียวมาเล่นตรงนี้สถานที่ตรงนี้นะ ให้กับสาธารณชนทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมดูคลิปของหลวงปู่ ได้ดูได้ทราบเรื่องราวในวันนี้สายวันนี้ณจุดนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ น้องๆเหมียวน้องไก่สามารถมานั่งเล่นได้ในช่วง กลางวันบรรยากาศแบบนี้เนาะแต่ถ้าหน้าฝนก็ หญ้าคงจะขึ้นรกอีกเช่นเดิม ช่วงนี้จะเก็บกวาดก่อนเก็บกวาดทำความสะอาดตรงนี้ ถ้าเขาผลิใบใหม่ตรงนี้ก็จะ ร่มรื่น ร่มรื่น <laughs> น้องน้ำเหมียวก็เล่นกันนะ เล่นงานกับธรรมชาติสนุกนี่สองอนงมา สองอนงก็มา สีสี หางกวัก ขวานฟ้าหน้าดำมาด้วย โดยเฉพาะที่ คึกคักสนุกสนานที่สุดก็แก๊งแพนด้าเนี่ย แพนด้าเขาอ้อนก็เก่ง เล่นกันกับเพื่อนๆก็เก่ง <laughs> โอ้พี่เท้าใหญ่ขึ้นไปดูแล้ว เท้าใหญ่พาน้องขึ้นต้นไม้แล้ว เท้าใหญ่พาน้องขึ้นต้นไม้แล้ว มีไม้สักพื้นที่ของวัด ก็จะเก็บไว้เป็นร่มเงา เป็นร่มเงา ป้องกันลม ป้องกันแดด ป้องกัน <laughs> ฝุ่นละอองต่างๆ ได้เนาะ ต้นไม้ช่วยเป็นปอดให้ทุกชีวิตได้มีอากาศบริสุทธิ์เข้าได้หายใจเข้าไปได้นะ ครับ ก็ในโอกาสสงกรานต์ปีใหม่เนาะ สงกรานต์ปีใหม่ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบุญสืบสานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทยจะเริ่มตั้งแต่สงกรานต์ไปเนาะ สงกรานต์เปลี่ยนฤดูจากหน้าหนาวเป็นหน้าร้อน จากหน้าร้อนเป็นหน้าฝน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะ ร่วมทำบุญกัน แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนแต่ละท่าน จะทำที่วัดไหนตรงไหนก็ได้เนาะ เป็นการสืบสานประเพณีไทย ประเพณีไทยที่มีหนึ่งเดียวในโลก คือประเพณีสงกรานต์ ต่างประเทศ ประเทศไหนๆ เขาก็มาดูมาชมประเทศไทยกันเนาะ ประเทศไทยเราก็อนุรักษ์ไว้เนาะ ทั้งเป็นเจ้าบ้านที่ดี ดูแลอนุรักษ์ประเพณีของเราไว้นะ ให้เป็นที่ชื่นชมของชาวโลกทั้งหลาย สำหรับวัดปงชัยก็มีเป็นวัดป่านะ วัดป่าอยู่ในป่านี่ ก็จะไม่ค่อยมีศรัทธาเข้ามาร่วมบุญสักเท่าไหร่ มีน้อย <laughs> ที่ผ่านมาก็ทำกองทรายก็ถวายทรายก็ได้ไม่มากเท่าไหร่ ไม่เพียงพอที่จะทำอะไร ก็ได้แค่ปรับพื้นเท่านั้นนะ ก็เชิญชวนว่าถ้าปีนี้มีผู้มีศรัทธาร่วมบริจาคเยอะๆ ก็สามารถจะเทพื้นตรงนั้นได้ เทพื้นบริเวณฐานเจดีย์ตรงนั้นนะ พุทธคยาเจดีย์เนาะ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายทำให้ดูเมื่อวานนี้ บริเวณนั้นเนาะ เพื่อจะใช้เป็นที่อยู่ที่อาศัยที่นั่งเล่นของเหมียวทั้งเหมียวทั้งไก่ และหลบ <laughs> ฝน หลบน้ำ หลบภัยต่างๆ ได้ หากว่ามีน้ำท่วมน้ำหลากมานะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าทำสำเร็จเป็นรูปเป็นองค์แล้วก็จะเป็นที่กราบสักการะของสาธุชนทุกคนทุกท่านที่จะเข้ามากราบสักการะพุทธสถานได้ ตอนนี้ก็ทำไปได้แค่ด้านล่างด้านฐานแค่นั้นเนาะ ก็ขอเชิญชวนเนาะครับ ก็ได้บอกบุญไปหลายหลายช่องทาง ก็เชิญชวนตามกำลังศรัทธานะ สมทบมาเป็นเพื่อจะซื้อหินทราย ช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะ หลังสงกรานต์ถ้ามีงบพอก็ทำได้เลย ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ